ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเลยค่ะ
กดดันแต่ตอนนี้พี่ว่าไม่เลิกกันง่ายๆหรอกเพราะว่ามันมีอะไรดึงดูดผูกมัดเราสองคนอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นั่นคือ
เป็นเรื่องอะไรจ๊ะ
ก็คือน้ำหอมมาดามฟินค่ะ
อันเน
อืม่
<laughs> ใช่ ก็คือแบบตัวเพชรเนี่ยเป็นแฟนคลับมาดามฟินตั้งตั้งนานแล้วก่อนที่จะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ คือใช้เองให้คุณแม่ใช้ให้ที่บ้านใช้แล้วก็เพื่อนๆรอบตัวเนี่ยใช้กันหมดเลย
อืม
จะต้องบอกว่าเขามีเอกลักษณ์มากๆ กลิ่นเขาแบบ
เออชอบตรงไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
กลิ่นเขาคือพอฉีดโดนที่ตัวเราอะค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมที่แบบเป็นกลิ่นของตัวเราจริงๆใช่เป็นกลิ่นเฉพาะของตัวเราใช่
เฉพาะ ถึงแม้จะเป็นขวดเดียวกันก็ตาม
ใช่แล้วค่ะ
เหงื่อแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่อย่าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมอืม
คุณก็ก็ฉีด
ผม ผมต้องขอบคุณพี่แจ็คแฟนฉันนะ ผมรู้จักมาดามฟินได้เพราะพี่แจ็คแฟนฉัน
ทำไมอ่ะ
อ่า เพราะว่าพี่แจ็คเขาจะคอยสอนผมบอกว่าอาไทยเราอ้วนได้นะ แต่เราต้องไม่เหม็นเปรี้ยว
เราต้องสะอาด
อืม
เราต้องสะอาด
อืม
เราต้องไม่ ไม่ใช่อ้วนสกปรกอะซึ่งตอนนี้เขาเป็นอยู่นะ
เออ
แต่ว่าเขามา
เออ
เดี๋ยวเราเขาหายแล้ว
สอนเรา
ไม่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 อัน
ครับ
เขาหายแล้ว
นี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องอันนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
เรื่องจริงก็เลยยังงงอยู่ว่าเขาสอนมาดามฟินได้ไงวะ
โอเคโอเค
เขาก็เลยเอามาดามฟินให้ผมเขาได้มา
เออ
อ่ะฮะ
อืม
แต่เรารู้จักอยู่แล้วแหละ เขาก็เอาให้ผม ผมก็ใช้ แล้วผมก็พูดว่าพี่เอาอยู่ เราคนอ้วนเราคนกลิ่นตัวแรงอะพี่
อืม
มาดามฟินเอาอยู่
เออ
อืม
อืม
ไม่มีกลิ่นตัวเลยและติดทนมาก
เออ เออ
เลยรู้จักมาดามฟินจากพี่แจ็ค
ค่ะ
แต่แล้วก็นะ
อืม
พี่อะรู้จักมาดามฟินมาหลายปีแล้วเพราะว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์น้ำหอมที่ขายดีมากในประเทศไทยขายดีเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลย
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
แต่ packaging วันนี้มาแปลกมันคือ
นี่เลย
ใช่ครับ
อะไรอันเนี้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เป็น item ใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นสเปรย์ฉีดผ้าหอม
เอา
ว้าว
เป็นสเปรย์น้ำหอมฉีดผ้าเลย
เดี๋ยวก่อนนะ มาดามฟินคือน้ำหอม
ใช
ครับ
ของผู้ชายและผู้หญิงก็มี
่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมวันนี้มาถึงฉีดผ้าหอมอ่ะ
คือตัวนี้จะต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางมาดามฟินนะคะใช้ฉีดได้ทุกผ้าเลย
อืม
อะไรที่เป็นผ้าฉีดได้หมด
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอะอย่างเสื้ออย่างเงี้ยนะคะ
ใช่พี่
เดี๋ยวเพชรฉีดให้ดู
อ่า
เสื้อผ้าบางทีเนี่ยเราอยู่คอนโดหรือว่าอยู่บ้าน แล้วช่วงนี้หน้าฝนตากแบบ
แล้วผ้าไม่แห้งมันชื้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันมีกลิ่นอับ
ใช่พี่
ใช่ แล้วเราก็ฉีดไปเลยกลิ่นก็คือจะหอมติดทน
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะนั่นแสดงว่านอกเหนือจากเสื้อผ้า
ครับ
ได้หมดเลยกระเป๋าผ้า
ผ้าม่านก็ได้
ผ้าม่าน โซฟาผ้า
ผ้าห่ม โซโซฟา
โซฟา
โซฟา
ได้เหรอ
ใช่รองเท้า
ใช่พี่
ไม่เอามามาให้พี่ลองให้พี่ลอง
ผ้าก็ได้
มาลองสิ
ลองค่ะ มีสามกลิ่น
ใช่
เออมีกลิ่นอะไรบ้าง
ค่ะ มีกลิ่นที่เป็น signature เลย คือตัวนี้จะเป็นหัวน้ำหอมแท้ของทางมาดามฟิน ที่เป็นรุ่นแบบคลาสสิกของเขาเลย
ครับ ครับผม
คือจะมีกลิ่น Fin in Black Fin in Love แล้วก็ More Fin ค่ะ
ของพี่ตอนนี้คือ
ใช่ครับ
Fin in Love ไหนไหนไหนขอดมอันนี้
Fin in Love
สีดำ Fin in Black
อะไร
Fin in Black Fin in Black นี่จะให้ความเซ็กซี่ยั่วยวน
Fin in Black ครับ
ไหนขอดิ
มีเสน่ห์
ครับพี่
อ่า
Fin in Love จะให้ความหอมละมุนลูกคุณหนู
สีเขียว
ส่วน More Fin ก็คือจะแบบ
พี่ว่าพี่ว่าถ้าโซฟาส่วนตัวนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าโซฟามอร์ฟินเออเออ
ต้อง More Fin ใช่เขาจะให้ความสบายเธอละพี่
คิวฉีดได้เลยเหรอ
ฉีดได้เลย
ฉีดได้เลยค่ะฉีด
ฉีดได้เลยพี่
คืออยู่ที่บ้านฉีดผ้าม่านฉีดอะไรเงี้ยเวลาทำกับข้าวกลิ่นจากใน
ได้เลย นี่
ใช่ครับ
ครัวมันออกมาติดผ้าม่านแล้ว
ใช่
วิ
มีคนมารีวิวใช้แบบไหนรู้ป่ะพี่คนเวลาไปกินหมูกระทะ
ใช
เวลาไป่กินบุฟเฟ่ที่หัวมันเหม็น
ใช่ เอาพี่มา
นี่ไง
ชุดเหม็นน่ะ
ครับ
หนูกับอาไทยเลยค่ะ ไป
อืม
ใช่ครับ
กินชาบูกันแล้วต้องไปงานต่อ
บ่อยมาก
อืม
ฉีดเลย
มันเอาอยู่
หอมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หอมติดทนนาน พี่พีเคอ๋อ
ค่ะ
ชอบไม่พี่ชอบลองมาก
ชอบกลิ่นหอมมากค่ะ
นี่ตอนนี้ฉีดตอนนี้นะคุณผู้ชมหอมฟุ้งทั้งสตูเลยนะเอาอยู่จริงๆแล้วคิดดูถ้าไปฉีดในบ้านคุณ
ใช่ครับ
ค่ะ
น่ะจะหอมแน่นอนแล้ววันนี้โปรโมชั่นที่เอามานะไม่มีขายในออนไลน์
หอมมาก
ไม่มีแล้วค่ะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นคือจริง ๆ แล้วเนี่ยปกติเนี่ยขวดละ สองร้อยเก้าสิบ สามขวดก็จะเป็นพันกว่าบาทค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ก็คือโปร
ใช่
สาม ขวด สาม กลิ่นนะคะ ได้ไปในราคาเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็
อืม
ครับ
พร้อมจะส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลย
สามขวดหกร้อยสี่สิบเก้า
สามขวด
บาทเท่านั้น และแต่ละ
ใช่
ใช่ครับ
ขวดนี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับเพราะฉะนั้นรีบโทรไปที่เบอร์
หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ค่ะ หรือว่า ไลน์ แอด แอดฟินแปด ค่ะ
หรือว่าสแกน คิว อาร์โค้ดหน้าจอก็ได้ตอนนี้ง่ายที่สุดเลยคุณผู้ชมไม่มีขายใน
ใช่
ใช่ครับ
ออนไลน์นะราคานี้แล้วจะบอกว่าส่งฟรีเนี่ยคุ้มนะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ
ผู้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าลองเมื่อกี้ลองฝั่งนี้ฝั่งนี้อันหนึงใช่ไหมฝั่งนี้อันหนึ่งแล้วฝั่งนี้อันหนึ่ง
ชอบป่ะ
หอมหมดเลยแต่ชอบที่สุดคือ Fin in Love
ฟิน in Love
ใช่
พี่ว่า Fin in Love กับเอาจริงนะกับโซฟาเนี่ยกลิ่นมันดีมากเลยนะเว้ย
นี่
ดีไหม
กลิ่น
ครับพี่
เออ
ฟุ้ง
หนูว่าผ้าปูที่นอนก็ได้บางทีเราเปลี่ยนแล้วเราน่อนแล้วเหงื่อออกอ่ะ
ค่ะ ใช
ครับ
ตื่นเช้ามาให้แม่บ้านฉีดฉีดอ่ะ
ไม่กลิ่นมันกลิ่นมันเหมือนกับของใหม่อ่ะจำได้ว่ากลิ่นนั้นเวลาที่แบบแล้ว
ค่ะ
แกะ
แกะออกมาจากเออ
เปิดมา
อืม
ไม่จะบอกคุณผู้ชมว่าเจ้า Fin in Love เนี่ยกลิ่นกลิ่นเหมือนกับตอนที่แกะผ้าห่มใหม่ๆเปี๊ยะเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
จริง ๆ ฉีด
อาไทยชอบกลิ่นไหนอะ
ค่ะ
ผมทายผิดนะ ผมทายว่าพี่ พี เค กับผมต้องกลิ่นเดียวกัน
กลิ่นไหน
เออ
Fin in Black
ทำไมอ่ะ
Playboy
อันแน่
จริงๆ อันนี้เป็น
เขาเลิกแล้วเมื่อก่อนสีดำเนี่ยตอนนี้เขาเลิกแล้ว
อ่า <laughs> แต่ก่อนแล้วกัน
เป็นไปเองเหรอ
เออเออเออ
แต่ก่อนผมผมบอกได้เลยว่า เป็นกลิ่นที่ผู้ชายนะฮะ มีเสน่ห์มาก
มันลึกลับ
อืม
พาผู้หญิงเข้าบ้านเนี่ย
มันแบบ
ไม่อยากลุก
<laughs>
อ่ะใช่ไหมฮะ
จริงๆฉีดได้
อันนี้มันลึกลับ
อาจารย์
ฉีดทั้งห้องก็ได้นะคะ ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว
ชมพู่พี่เปลี่ยนละ
เป็นสีดำ
ขอ <laughs>
บอกแล้วเพราะหนูก็ชอบสีดำ
สีดำหอม
Fin in Black อะ
หนูชอบสีเขียว
ไม่ไม่ไม่บอกได้เลยว่าภรรยาชอบอันนี้มากกว่า
เซ็กซี่ อ๋อ
อ่าใช่
แล้วจะย้ำนะคุณผู้ชมต้องรีบโทรในรายการแล้วตอนนี้นะระวังบัญชีปลอมด้วย
ค่ะ
เออจริง
มิจฉาชีพค่ะ ก็คือสังเกตช่องทางการสั่งซื้อให้ดีนะคะ เพราะว่าเราจะมีอยู่ สาม บัญชีค่ะ ก็คือ เอ็ม ดี เอฟ หนึ่ง เอ็ม ดี เอฟ สอง แล้วก็บริษัทมาดามฟินค่ะ
เท่านั้นถ้า
ครับผม
เท่านั้นของแท้
กดไปแล้วต้องโอนเป็นชื่อบุคคลธรรมดาเนี่ยห้ามโอนเพราะว่า
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนี้โอ้โหบัญชีปลอมเยอะเพราะของเขาดังอะ
เยอะมากใช่ครับ
ใช่ แล้วก็สั่งซื้อกับของแท้ดีกว่าค่ะ กลิ่นหอมติดทนมากกว่าด้วย
ย้ำโปรย้ำช่องทางหน่อยจ้ะ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
สาม ขวดนะคะ ได้ไปในในในราคาเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ จากเกือบ สองพัน บาท
อืม
ครับ
ค่ะ ถ้าสนใจโทรที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก หรือ ไลน์ แอด แอดฟินแปด หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
นี่พี่ถามสองคนว่าวันนี้เอามาพร้อมเอามาครบไหมพี่จะซื้อให้กับโปรดิวเซอร์เราเนี่ยเขาเพิ่งเขาเพิ่งมีคอนโดใหม่
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ พร้อมโอนตรงนี้ได้เลยแอด
ตีขวานนี่หอ
ครับผม
ฟินแปด
หอมมากเดี๋ยวซื้อให้
หอมมาก
ครับโปรโมชั่น
หอมมากจริง
น้ำเพชรแล้วชอบกลิ่นไหนตัวน้ำเพชรอะ
สามขวดคุ้มมากพี่
ตัวหนูชอบมอร์ฟินค่ะ เพราะว่าหนูชอบแบบให้หลับสบายใช่
เอา สบายสบายอะเนาะ
ชอบฉีดห้องนอน
อืม
เอาแต่ต้องบอกนะครับพี่เข้าใจอาไทยเลยนะว่า
ชอบมาก
Fin in Black เนี่ย
ครับ
เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยมาสมัยก่อนมา
The best เอ่อใช้คำว่าไม่มีพลาด ไม่มีพลาด
ไม่พลาดอะไร
ไม่โอเข้าถ้ำเสือขนาดนั้นแล้ว
<laughs>
ไม่มีพลาดฮะ
แหมอะแต่ย้ำหน่อย
ตอนนี้ก็ฉีดนี้ไป
อันเนี้ยเอาไปฉีดอะไรได้บ้าง ฉีดได้ทั้งเสื้อผ้านะ
ค่ะ
ฉีดได้ผ้าม่านเตียง
ค่ะ
ผ้าม่านผ้าห่ม
โซฟา หรือว่าเวลาคุณพกติดตัวไว้เวลาไปกินบุฟเฟ่ชาบูแล้วมันกลิ่นติดตัว
ผ้าห่ม ฉีดในรถ
เออ
ใช่ครับ
ก็ได้
เออ ฉีดในรถก็ได้
เอาละจริงโดยโดยเฉพาะนะแบบโซฟาอย่างที่เนี่ยรายการของเราเป็นกำมะหยี่อย่างเงี้ยกลิ่นจะติดทนนาน
ค่ะ ใช่
อืม
มากเลย
อ่า
ใช่พี่
เนี่ยหอมมากเลยตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
ฟุ้งมาก
ใช่ครับ
อืม
เลยอะแต่อาสายจะวันนี้ไม่จำกัดสายใช่ไหม
หอมหอมทั้งสตู ค่ะไม่จำกัดสายนะคะรีบโทรมาเลยนะคะ
อ่ะรีบโทรรีบโทร
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ ไลน์ แอด แอดฟินแปดค่ะสแกนด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
เหมาะกับ
นะ
ครับผม
คอนโดทั่วประเทศมากๆเลยนะครับสาม
ใช่ครับ
ค่ะ
ขวดราคาที่
หกร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าถูกมากๆเลยนะครับลองเอาไปลองฉีดดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าความหอมของมาดามฟินเนี่ยมันมันอาจจะตอบโจทย์คุณขนาดไหนตอนแรกสมัยก่อนอ่ะเหมือนอาไทยบอก
ถูกมาก ค่ะ
ครับ
พี่ชอบแบบนี้
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้แต่งงานแล้ว
ชอบ
ขอวางขวดนี้
เป็นฟิน
นี่เป็นคน
in Love
เอาเป็น ไม่ใช่สิพี่อันไหนวะพี่อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเป็นมอร์ฟินเหรอ สีเขียวเหรอ
อ่า
อันนี้อันนี้เป็น
มอร์ฟิ
มอร์ฟิ
มอร์ฟิน
มอร์
นมอร์ฟิน
นหอมมาก
เป็นมอร์ฟิน
ฟินมอร์ฟิน
ครับผม
ใช่แล้วจะบอกว่าเนี่ย
ฉีดกระเป๋า
เอาที่ความรู้สึกจริงๆเลยนะ ตอนแรกในสตูเราไม่มีกลิ่นนะ แล้วตอนนี้ที่พวกเราฉีดอะพอมันมีกลิ่นอะบรรยากาศมันเปลี่ยนเลยนะ
ค่ะ หอมมาก ค่ะ
เฮ้ยมันดูเหมือนอยู่ในแบบอโรมาอยู่ในส
ใช่ครับ
อืม
ปากลิ่นมันดีขึ้น
อืม
แล้วโปรโมชั่นนี้
อืม
ครับผม
ก็คือมีในเฉพาะรายการนี้เท่านั้นเพราะว่าทางออนไลน์นี่ไม่ได้ขายเลย
นะ
อ่ะ
ใช่
คะ
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสี่หกสี่หกหกหรือว่า
ครับ
ไลน์ at
แอดฟินแปด
fin eight fin แปดนั่นเองเออถามหน่อยสมมุติอ่ะพี่ยังมีความเป็นตัวเองอยู่ถึงแม้ถึงแม้คุณภรรยาจะโหดแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ อ่ะฉีด
ครับ
พี่
ผสม
พี่สามารถฉีดผสมได้ไหม
ฉีด
โอ้
ระหว่าง
ผสมได้เลย
อันนี้กับอันนี้
ได้เลยพี่ ผมแนะนำเลย
ว่า
แดงกับดำหอมมาก
เหรอ
ใช่ครับ
ผสมได้ เพราะจริงๆ
ฟิน in Love ฟิน
ตอน ที่เป็นน้ำหอมอะตอนที่เป็นน้ำหอมของเขาปกติ
in Black หอมมาก
ค่ะ
ก็ผสมได้อยู่แล้วเพราะมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งอัน
ใช
อ่ะใช่
นี้ก็ได้เหมือน่กัน
ใช่ครับ
ไม่เอาเดี๋ยว test ให้ดูเลยเอาเอาอันนี้ก่อน Fin in Black
ฉีดที่เสื้อก็ได้
ครับผม
แล้วก็ฟิน in Love
ฟิน Love
Fin in Love
ผสมกัน
จบ
เป็นอีกกลิ่น
จบ
เป็นอีกกลิ่นเลย
เขาจะหอม
ไม่ไม่ไม่
ละมุน
ละมุนมีเสน่ห์จบ
คือจบ
จบคือ
เลย
<laughs> จบคือพาคนเข้ามาบ้านจบแน่อ๋อเข้าใจละอ่ะเอาย้ำหน่อยโอ้โหตอนนี้สายแน่นมาก
จบเลยจบเลย โอ้ เฮ้ยหอมจริง
สายแน่นมากคุณผู้ชมน้ำเพชรน้ำเพชรย้ำ
หอมมาก
ค่ะ
ช่องทางหน่อย
นะคะโทรไปได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ ไลน์ แอด แอดฟินแปด นะคะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยง่ายมากนะคะโปรโมชั่นสามขวดขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะในราคาเพียงหกร้อยสี่สิบเก้าบาทสามขวดสามกลิ่นกันเลยครับ
โอ้ยตอนนี้หอมไปหมดแล้วคุณผู้ชมรีบโทรนะ รับรองว่าซื้อแล้วติดใจซื้อซ้ำ
ค่ะ
เฮ้ยมันหอมจริงมันหอมจริง
แน่นอนศูนย์สอง
หอมมาก
หอมจริง
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสี่หกสี่หกรีบโทรเดี๋ยวเราเบรกแป๊บนึงละมุนกับกลิ่นก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยกับคู่นี้ต่อค่ะ
พี่พีเคติดใจ
เฮ้ยแต่บรรยากาศมันเปลี่ยน
เอาให้พี่ด้วยนะ
ดูรายการคุยแซ่บshow จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งกันด้วยนะคะ